แต่ในช่วงบ่ายเนี่ย เรานั่งอยู่กับบ้านก็จริงอยู่เราอยู่นั่นจริงอยู่เพื่อให้ดูซิว่า มันจะพาเราไปทำอะไรบ้าง ดูเฉยๆนะในช่วงบ่ายเนี่ยมันจะพาเราทำนู่นพาเราทำนี่เราพาเราทำนั่นเราจะดูมันว่าไอ้ที่มันพาเราทำงานเนี่ย มันจะพาเราสั่งนู่นสั่งนี่สั่งนั่นของเราอยู่เรื่อยๆนั่นแหละจะได้เห็นไอ้ธรรมชาติเดิมแท้ของมันว่าธรรมชาติสองชนิดนี่ธรรมชาติของความที่ซื่อๆตรงๆซื่อๆตรงๆของรูป มันไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแอบแฝงเกิดตามเป็นจริงเลยนะ เกิดตามเป็นจริงเกิดตามเรื่องของมันเลยโดยธรรมชาติของความซื่อๆตรงๆของรูปนะแต่ความ อะไรพลิ้วไหวหรือความ คดหรือความตลบตะแลงหรือความพลิกแพลง หรือการหาเล่ห์เหลี่ยมหาอุบายของนามอ่ะ ที่มันคอยดักหลอกล่อเราอยู่เรื่อยๆหลอกล่ออยู่เรื่อยๆเนี่ยเราจะได้เห็นเพื่อให้ไอ้ตัว ศึกษาของเราเองได้ศึกษาทั้งสองส่วนศึกษาส่วนที่มันซื่อตรงด้วย และศึกษาส่วนที่มันคดด้วย มันจะได้รู้จักเรียนรู้มันดีๆอันนี้มันซื่อนะอันนั้นมันคดนะจะได้ผลสุดท้ายเราจะรู้จักคนสองคนคนหนึ่งซื่อซื่อ อีกคนหนึ่งโคตรโกหกตลบตะแลงเลยโคตรปิ้นโคตรปั้นโคตรสารพัดเลยเนี่ยจะได้เห็นไอ้ทั้งสองคนเนี่ย แล้วทีนี้จังหวะที่เราเห็นมันบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้จัก เพราะช่วงที่เราฝึกฝนกันเนี่ยเป็นช่วงการศึกษา นี่การปฏิบัติธรรมของเราเหมือนกันเนี่ยการปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยให้ได้ศึกษาก่อน พอศึกษาแล้วเข้าใจปุ๊บต่อไปเราจะทำกับมันได้เข้าใจยังไง เนี่ย พอต่อไปพอเราศึกษามันจนเข้าใจเต็มที่แล้วต่อไปอ่ะเราจะ มาทำเรื่องนั้นอ่ะเราจะทำตอนไหนก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นั่นคือเหตุผลของมันว่า ต้องให้ได้รับการศึกษาก่อนให้จิตได้ศึกษาเหมือนกับเราศึกษาเรียนรู้ เกี่ยวกับ วิชาชีพต่างๆนั่นแหละแรกๆเราจะไปทำเรื่องนั้นเลยทำไม่เป็น แต่ได้อาศัยการเข้าไปคลุกคลีสังเกตไหมต้องเข้าไปคลุกคลีต้องเข้าไป อะไรคลุกคลีแล้วก็ไปวนเวียนเข้าไปเที่ยวไล่เที่ยวคือเที่ยวไล่เที่ยวคือฝึกแล้วฝึกอีกฝึกแล้วฝึกอีกฝึกแล้วฝึกอีกฝึกแล้วอีกอันนี้เหมือนกันเนี่ยเราก็ต้องฝึกจิตเหมือนกันฝึกจิตของเราเองอ่ะฝึกแล้วฝึกอีกฝึกแล้วฝึกอีกกับเรื่องพวกนี้แหละ จนฝ่าเขาจะเกิดทักษะในการชำนาญเมื่อชำนาญเราสังเกตเห็นไหมว่าช่วงไหนที่เราไม่ต้อง ทำเรื่องนั้นก็เหมือนเสมอเรื่องนั้นมันหายไปเลย ใช่ไหมเหมือนกับหมอฟันอ่ะใช่ไหมถ้าเราช่วงไหนเราไม่ได้ทำฟันเราก็เหมือนกับเราไม่ได้เป็นหมอฟันหรอก แต่ถ้าเข้าใส่ชุดกาวเมื่อไหร่ใช้เครื่องมือเมื่อไหร่ความรู้เรานั้นก็จะพรั่งพรูเข้ามาเลยจะทำยังไงชั้นใดเหมือนกันแบบเดียวกันเนี่ย ตอนนี้ไอ้ช่วงเนี้ยจึงบอกทำอย่าพยายามให้จิตทำอะไรให้จิตทำหน้าที่อันเดียวพอ คือทำหน้าที่ศึกษาให้เต็มที่เลย แล้วยิ่งว่าให้จิตมันไม่ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นไอ้พวกเนี้ยมันเขาเรียกว่า ครูกับนักเรียน อารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงนั่นคือครู ที่กำลังสอนที่พอจิตเราไม่ได้ทำอะไรปุ๊บเราจะเห็นเนี่ยครูเนี่ยจะหาวิธีมาสอนเราหลากหลาย นี่แหละจังหวะนี้แหละถ้าเราวางใจมันซื่อๆวางใจแบบยอมรับนะเดี๋ยวเราจะเรียนรู้มันได้ลึกซึ้ง แต่หลายคนมันไม่สามารถเรียนรู้ได้เพราะอะไรเพราะใจไอ้ซื่อๆใจแบบยอมรับมันไม่มีไงมีแต่ใจปฏิเสธ อย่างหนึ่งที่ไม่ทำให้จิตได้มีโอกาสเรียนรู้ กับมีจิตอย่างหนึ่งคือไปเลยไหลตามไปเลยนี่ก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้จิตได้เรียนรู้เลยสองอย่างเนี้ยที่เราเคยทำกันมาจิตเราจึงไม่ได้รู้เรื่องอารมณ์เลยไง เวลาอารมณ์เกิดขึ้นก็ไปเลยหรือเวลาเราเกิดขึ้นโอ้ไม่ดีก็ไม่เอาเลยโยนทิ้งไปเลย อันนี้แหละมันเลยไม่ทำให้จิตได้เรียนรู้แต่ว่า จิตที่เรียนรู้ จับมันมานั่งดูซิเป็นยังไง ให้มันเกิดอย่างนั้นแหละแล้วดูซิเป็นยังไงมันจะเกิดสัก100 ครั้งก็เรียนรู้100 ครั้งจนกระทั่งเข้าใจแง่เข้าใจมุมเข้าใจลักษณะเข้าใจองค์ประกอบของมันการเรียนรู้ซ้ำๆเนี่ยมันจะทำให้เราค่อยๆลึกซึ้งกับเรื่องนั้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่ากลัวอารมณ์อย่าปฏิเสธอารมณ์ นะ จะเป็นง่วงอ่ะลองศึกษาง่วงมันถึงที่สุดดูสิ แล้วเดี๋ยวพอเข้าใจความง่วงเนี่ยมันจะอยู่กับความง่วงเป็น แล้วเวลาต่อไปปุ๊บถ้ามันเข้าใจจริงๆแล้วมันจะวางท่าทีของมัน มันจะวางความรู้สึกที่ถูกต้อง และในช่วงบ่ายเนี่ย เราก็พยายามทำแบบนี้แหละทำให้ตัวเองเป็นนักเรียนให้ได้ ทำให้เรียนรู้วิชาของครูที่เขามาสอนให้ดีที่สุดเขาจะสอนแบบไหน พอเขาสอนแบบซื่อๆก็เป็นฝ่ายรูป สอนแบบเล่ห์เหลี่ยมก็เป็นฝ่ายนาม เนี่ยดูสิจะเห็นสองอย่างอ่ะ แต่บางครั้งเราหลงไปกับไอ้เล่ห์เหลี่ยมคนมากๆเข้ามาเข้าเอ้ยกลับมาไว้มาซื่อๆบ้างทั้งฝ่ายรูปเนี่ยฝ่ายรูปเขาจะเกิดแบบซื่อๆ เขาจะเกิดขึ้นมาเองเป็นเองเฉพาะปัจจุบันเฉพาะข้างหน้าเนี่ยก็เรียนรู้ความเปลี่ยนแปลงไปอย่าด่วนปฏิเสธ หรืออย่าด่วนยอมรับมัน แต่ให้ศึกษามันให้เต็มที่แล้วเราค่อยตอนนี้เราอาจจะกิน เขาเรียกอุปมาเหมือนอย่างนี้ไง เวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ มันเหมือนกับกินอ้อยจากปลายไปหาโคน แต่เวลาทำตามอารมณ์นะ มันเหมือนกับกินอ้อยจากโคนไปหาปลาย <laughs> มันจะต่างกันนะ เวลาทำตามอารมณ์เหมือนจะสนุกสนานหวานชื่นแต่ผลสุดท้ายจืดชืดไปเลยไม่มีอะไร แต่เวลาเราศึกษานะตอนแรกๆมันเหมือนจืดมันเหมือนชืดมันเหมือนไม่มีอะไรแต่มันจะค่อยๆลึกซึ้งค่อยๆสนุกค่อยๆสัมผัสค่อยๆเข้าใจค่อยๆอยู่กับมันเป็น เนี่ยเราจะด่วนรีบวางเรียนรู้ให้เต็มที่แล้วไปหัดวางเหมือนอย่าด่วนเป็นหมอฟันเรียนรู้ทำความเข้าใจจนเข้าใจมันเต็มที่แล้วมันจับไปต่อไปค่อยวางทีนี้จะทำฟันเมื่อไหร่ได้ละ เหมือนกัน เราฝึกที่จะให้จิตน่ะมันหัดยอมรับและศึกษามันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งจิตมันฉลาดแล้วทีนี้ต่อไปอ่ะมันจะใช้อารมณ์ไม่ใช่อารมณ์ใช้ ฉะนั้นตอนนี้มันอาจจะ จืดชืดทุกข์ทรมานก่อนเหมือนกินอ้อยจากปลายค่อยๆกินไป ค่อยๆฝึกกันไป ค่อยๆเรียนรู้กันไป แต่เดี๋ยวพอ เมื่อมันไปถึงโคนเมื่อไหร่เนี่ยมันจะค่อยๆหวานขึ้นหวานขึ้นมีความสุขกับการปฏิบัติได้ง่ายขึ้น แล้วอยู่กับความทุกข์เป็นมากขึ้น ก็ขอให้พวกเราเนี่ยเปิดใจที่จะอย่าด่วนปฏิเสธอะไรอย่าด่วนยอมรับอะไรแต่ให้ศึกษาว่ามันคืออะไร พอเราศึกษาปุ๊บเราจะเห็นลักษณะของมัน หนึ่งลักษณะ ของมันสอง อาการของมัน สามเหตุเกิดของมัน เนี่ยค่อยเรียนรู้เนี่ยลักษณะสามอย่างลักษณะอาการเหตุเกิด นะ ที่เคยพูดไปแล้วประจำคงเข้าใจนะ ลักษณะของแต่ละอย่างไม่เหมือนกันแต่อาการของมันก็คือทุกข์ ไม่เที่ยงแล้วก็แตกสลายเหตุเกิดของมันเหตุเกิดซื่อๆก็คือฝักฝ่ายของรูป ที่เป็นมาจากธาตุสี่เหตุเกิดของนามที่มันคดเคี้ยวเลี้ยวลดมากมายเล่ห์เหลี่ยมเยอะก็คือมาจากสังขาร นะ สังขารของมันน่ะ ฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะทำใจให้สบาย สังเกตไหมว่าถ้าทำใจแบบอะไรก็ได้เนี่ยมันง่าย สังเกตดีๆอะไรก็ได้เนี่ยมันง่ายแต่ ฉันไม่เอาอย่างนี้ฉันจะเอาอย่างนั้นน่ะมันยาก ทุกคนนะอะไรก็ได้เนี่ยมันจะทำได้ง่ายๆและทำได้สบาย แต่ถ้าพยายามเลือกอยู่ว่าอันนี้ฉันจะเอาอันนี้ฉันไม่เอาอันนี้มันจะลำบาก ไม่การจะทำที่ว่ามันง่ายคืออะไรก็ได้ แบบไหนก็ได้ยังไงก็ได้ ได้อะไร ได้อะไร ได้เรียนรู้มันนะที่ว่าได้เนี่ย ไม่ใช่ได้ว่าเอาอันนี้ดีเอาอันนี้ไม่ดีไม่ใช่ ได้เรียนรู้มันไงอะไรก็ได้เนี่ย เกิดแบบไหนก็ได้ฉันจะได้เรียนรู้มันแล้วให้มั่นใจว่าทุกเรื่อง มันทำกันเอง มันเกิดกันเองมันหายกันเองมันทุกข์กันเอง ไม่ใช่เราเป็นอย่างนั้นเลย เรียนให้มันถึงนี่นะมันจะกินอ้อยหวานได้ <laughs> แต่ปลายๆก็ยังขมๆฝืนๆฝาดๆจืดๆไปก่อนไม่เป็นไร แต่ค่อยๆขยับค่อยๆฝึกฝนไปเรื่อยๆนะพยายามเผชิญกับทุกสิ่งพยายามเรียนรู้กับทุกสิ่ง เพราะในบรรดาของสองเรื่องเนี่ยมันมีเรื่องซื่อกับเรื่องคดเท่านั้นแหละ เรียนรู้ทำซื่อเรียนรู้ความคดแล้วจิตจะเป็นคนเลือกเองว่า จะสนใจอันไหนแต่ทั้งซื่อทั้งคดมันก็คือของที่เหมือนกัน ทุกข์เหมือนกัน เปลี่ยนแปลงเหมือนกันดับหายเหมือนกันต้องเรียนรู้จนใจมันยอมรับว่าไอ้ซื่อมันก็เป็นอย่างนี้ไอ้คดก็เป็นอย่างนี้ผลสุดท้าย อยู่เฉยๆตกงานไปเลยแต่เวลาจะทำงานก็เข้าไปทำ แต่ทำงานเสร็จก็ปล่อย ปล่อยปล่อยเหมือนกับเป็นหมอฟันไม่มีผิดนั่นแหละ ที่ตอนถอดเสื้อกาวก็ลืมเรียนวิชาฟันน่ะใส่เสื้อกาวเมื่อไหร่จับเครื่องมือเมื่อไหร่ก็รู้ทันทีประมาณนั้นแหละ นะฝึกให้ดีๆเด้อ ให้แค่นี้นะจบแล้วนะเนี่ย ทำกันเด้อ <chuckles>